ท่านพระครูภาวนาศีลาวิสุทธิ์ หรือที่เรารู้กันก็คือ พระอาจารย์จรัญ วัดอุทยาน ดงธรรม ซึ่งท่านจะมาเทศบรรยายธรรมซึ่งท่านก็มีภาระ กิจอุตสาห์เสียสละมาให้โยมโยมก็ตั้งตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง อ่า แล้วก็เงียบเสียง ต้องการความสงบ ท่านเสียสละเวลามา ครับนิมนต์นะครับ เดี๋ยวมอบไมค์ให้หลวงพ่อพระครูวัดสุนทรท่านเป็นเจ้าวัดพระธาตุศพแสก สละทิ้งวัดมา ดูงานคุมงานตลอด วันนี้มนต์หลวงพ่อ กล่าว เจ้าภาพ
ลำดับต่อไป ความพร้อมเพรียงได้เกิดขึ้นแก่หมู่สงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกา เรียบร้อยแล้ว เราขอ เจริญพร พลอากาศเอกเมธาสังฆวิจิตร เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อาเจริญพร อาเจริญพรพลอากาศเอกเมธาสังฆวิจิตรเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สำหรับพลอากาศเอกเมธานี้ก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่ให้ความอุปถัมภ์บำรุง วัดพระธาตุสบแสบหรือบำรุงพระศาสนามาตลอดยาวนานหลายปีด้วยกัน สมัย ที่ยังดำดำรงตำแหน่งอยู่นั้นก็ได้ถวายการถวายงานอารักขา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ ในชั้น อิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชอยู่จนพลอากาศเอกเมธาเกษียณตอนนี้ท่านได้เกษียณอายุราชการแล้ว ตอนนี้ได้มีโอกาสเดินทาง เดินพรไปนั่งที่เก้าอี้ โยมจุกไปกราบพระรับศีลได้พระราชนา
เจ้าค่ะ เตรียมตัวไหว้พระรับศีลนะคะ พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
โยมสมาทานเองใช่ไหม
ได้เจ้าค่ะ
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ พระมา
ลำดับต่อไปขอเจริญพร คุณโยมสุกันธิตาจิราชีวานันท์จุดเทียนส่องธรรม
ขออภัยค่ะ พระมา จาโล กัง ทิปติ สัมปติ กา อัญชลี อัน ทิวรังอายาจ ทา สันติ ทาสันตา ปะล ชาคาชาธิกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปัจจัง กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมันติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการปฏิบัติธรรม ฟังธรรมทำบุญ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ครับกราบขอโอกาส พระเถรานุเถระ ขออนุโมทนากับญาติโยม วางมือลงครับ